สวัสดีครับ วันนี้ พายุเข้านะครับ หนักมากเลยครับ ต้นมะม่วงน้องแสนคูณ หักเลยนะครับ นี่ลูกเขา ลูกมะม่วงนะครับ สังกะสีตรงนี้ข้างหลัง ไปหายไปไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวพานี่ครับ พังหมดเลยครับผม วันนี้ไม่มีคลิปให้ลงให้ดูนะครับ มีแต่คลิป โอ้โหดูขนาดนี้สังกะสีครับ อันนี้ผมเอา ลังน้ำแข็งมาตั้งไว้นะครับ แล้วก็สังกะสี ดูครับป้ายชื่อคุณ ทองใบนะครับ ไปหมดเลย น้องแสนคูณก็เกือบโดนสังกะสีนะครับนี่สองแผ่น แผ่นสีฟ้าจะอยู่กับกำไรนะครับ อันตรายมาก <coughs> ตั้งหลักไม่ทันครับ นู่นครับดูไอ้ตรงที่ฉีดยาครับ แต่เราไม่รู้ว่ารถคันเหลืองนี่โชคดีมากเลยไม่โดน พังหมดครับดูข้างบนเสาไฟฟ้านะครับ จะมีสังกะสีอยู่ข้างบนเสาไฟฟ้า พนักงานกำลังมาช่วยกันนะครับ ทั้งหมดครับน้องแสนคูณก็ ทำอะไร อันนี้เป็นเศษกระเบื้อง อันนี้เป็นเศษกระเบื้องจากบ้านคุณทองใบนะครับ ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง <laughs> ตรงนี้หรือเปล่าครับนี่ ดีนะไม่โดนวัยรุ่นเรา นี่กำไรนะครับโอ้โหเราโชคดีมากเลยนะครับ ที่ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับมีจูลีน่านะครับ อยู่ที่บ้านหลังนู้นนะครับ โดนสังกะสี นิดนึงครับ แต่ไม่เป็นไรมาก ตอนนี้กำลังทายานะครับ โอ้โหดูต้นไม้ครับหักหมด ต้นไม้ตรงนั้นสองต้นก็หักครับ เสียหาย มีไอเม็ดลูกน้ำแข็งนะครับตกลงมาด้วย อันนี้วัยรุ่น <laughs> อันนี้ใครนี่ บ้านบัวบานเละหรือเปล่า เบิ่งมันขี่รถ <laughs> เสกมาตรวจสอบลาดราวนะครับ มาตรวจสอบลาดราวบ้านทองใบนะครับ เละหมดเลยครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไป เก็บของก่อนนะครับ ต้องไปตัดต้นมะม่วงออกด้วยนะครับ บ้านเรา สังกะสีโอ้ เสียหายเยอะมากเลย ข้างหลังก็ต้นไม้ต้นอะไรหักหมดนะครับ โอ้ พังหมดครับผม อันนี้เป็นบ้านคนทางบ้านนะครับ บ้านน้ำฝนนะครับ บ้านพังเลยครับ <coughs> อันนี้ก็โดนพายุนะครับ บ้านของเขาก็พังหมดนะครับตรงนี้ กระท่อมน้อยของเขาเดี๋ยว อ่ะ ไปดูสายฝนหน่อยไป
มา เลยนะคะดู
เนี่ยถ่ายวิดีโอเนาะ ถ่ายยูทูบเนาะ
คุณจะทำยังไงกับสิ่งนี้
<laughs> เก็บครับผมเก็บช่วยกันครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวต้องไปเก็บแล้ว
เราต้องไปเคลียร์แล้วครับเคลียร์พื้นที่
เอ๊ะ
ความเสียหายเยอะมากเลยครับ ดีนะเสียงคุณไม่โดนสังกะสีวัยรุ่นของเรา <laughs> วัยรุ่น
เนี่ยกระเบื้องเห็นไหมกระเบื้องกระเด็นปลิวมาตกใส่แท่นปูนหน่อยเห็นไหมนะกระเบื้องแตกไปถ่ายดู
นะ
กระเบื้อง
กระเบื้องยัง
กระเบื้องนี่เนี่ย
กระเบื้องหลังคาเนี่ยปลิวมาใส่แท่นปูน
กระเบื้องคุณตาทองใบนะคะ
<laughs>
คุณตาทองใบเกือบงาหัก
ต้องรับผิดชอบนะคุณตา
<laughs> คุณตาทันใจนุค่ะอยู่ไกลมาก
ต้องห่วงคุณตาทันใจปลอดภัย
แล้วมะม่วงหนึ่งเข่งเอ้ยหนึ่งตะกร้าเลย
เอาไปแจกกันแจกสู่กันกินค่ะ
เอาไปกินข้าว
ดูบ้านน้องน้ำฝนนะคะ
ตอนนี้เราไปตัดหญ้านะครับไปตัดหญ้า วันนี้เราไปตัดหญ้ากลับมาครับเกือบไม่ทันนะครับ คุณทองเอ้ยทันใจเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ นั่งร้องไห้พนมมือช่วยกันจน
<laughs>
แทนตัวเล็ก
อันนี้บ้าน น้ำฝนนะครับ
บ้านน้องน้ำฝนไปหมดเลยครับ
บ้านน้องน้ำฝน อย่าลืมเทียบสังกะสีครับ
<laughs> อย่าลืม CF สังกะสี
เอา ระวังซีอย่าลืมเทียบสังกะสีนะครับ
<laughs>
ดูฟังไปเลยว่ะ
ไปเบิดหักขืบหนึ่งอ่ะ
ดูหรือยังครับคุณดูหรือยัง นี่ครับ
ดูแล้ว ทางนู้นเลย
พังหมดเดี๋ยวไปดูตรง ทันใจ เดินครับทันใจครับไปดูทันใจครับ
ไปเดินดูของคุณตาทันใจนะคะ
คลิปนี้เราก็จะยาวๆหน่อยนะครับผม ต้นไม้หักหมดเลย
ตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยคิดว่าพังขนาดนี้เลยค่ะไม่เคยเห็นเลย
ครับ
ทุกปีก็แบบ
ทุกปีไม่แรงขนาดนี้นะครับแต่ว่าปีนี้ทั้งลม
ใช่ทุกปีลมนิดเดียวก็หายอันนี้ทั้งลม้ลูกเห็บ
ทั งฝนแล้วก็ลูกเห็บเฮ้ย ลูกเห็บถล่มนะครับ กระจกรถเกือบไม่รอดนะครับ
FC ครับ FC ครับ
เป็นยาสิบทิศไปไหนคะ
<laughs> โอเคครับ
<laughs>
<laughs>
ไปแล้วนะ เมื่อกี้กับแม่กับพ่อน้องเบญญานะครับน้องทิพย์ทิศนะคะมาดูลาดราวนะคะ
ดูความเสียหาย
เอ้าใครรถใครมา รถสับปะรดใครมาครับ
เรา จะได้ข้างหน้า
แบงไหนเนี่ย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ข้างหน้าไฟหมดนะครับข้างหน้า
ข้างหน้าศูนย์โคตรเราครับ
อันนี้คุณทันใจนะครับ รู้สึกว่ากระท่อมน้อยคุณทันใจสังกะสีหายไปแผ่นหนึ่ง <laughs> อุ้ยต้นไม้พังหมดเลย
เป็นช่วงโควิด หาเยอะอยู่นี่ บ้านร้านค้าร้านอะไรพังหมดเลยนะ
ไป เดี๋ยวเราไปขี่รถดูดีกว่าปะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกนะคะ
ไม่ต้อง ตามเลยครับตามเลย
ตามเลย
เราต้องไปขี่รถนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบ้านบุญชูไปดูบ้านบุญชูครับไป
อะไรนะคะเดี๋ยวไปดูบ้านน้องบุญชูกันก่อนนะคะ เด็ก ไปเลยค่ะ